หรือว่าท่านกำหนดเป็นนโยบายของท่านเองรายงานผมทุกสัปดาห์ได้ไหมก็ เรื่องประชาสัมพันธ์นี่ก็สำคัญนะครับ ก็อันนี้ก็นโยบายเดิมนะครับแล้วก็
มเนี่ยควบคุมลูกน้ำยุงลาย ให้ได้ตามเกณฑ์ที่เรากำหนดไว้ครับผม
แล้วอบตไปพ่น ได้ตามมาตรการไหม
ก็หลังจากที่หัวหน้าได้ไปนะครับผมอบตก็ออกพ่นทันทีเลยครับผมตามมาตรการที่เรากำหนดไว้ครับผม
สามกับเจ็ดได้ไหม
สามสามเจ็ดได้ครับผม
สามได้
ราย
นี่จากสามเป็นสี่เลยเนาะ
ค่ะแล้วทีนี้พอ เคสที่สี่เนี่ยเขาจะไปรับมาจากที่อื่นค่ะหัวหน้าจากต่างจังหวัดแล้วก็มาป่วยที่บ้านเรา
เออ แล้วไงมาตรการต่อเนื่องเป็นยังไงบ้างหลังจากคุยกันแล้ว
ก็ เขาก็ดำเนินการตามที่ ประชุมค่ะก็คือมีการควบคุมลูกน้ำยุงลายและก็สำรวจค่า เอช ไอ ซี ไอ ต่อเนื่องค่ะ
จัดเจ้าที่ไปแต่ปัญหามันคือเครื่องพ่นหมอกควันของเราเนี่ย มันจะพังบ่อยก็ก็ กำลังค้นหาช่างที่มีฝีมือมาซ่อมให้อยู่ ตอนนี้กำลังเจอครับ คืออาทิตย์นี้ผมก็เลยให้เขาพ่นทุกชุมชนเลยนี่เริ่มแต่วันจันทร์เนี่ยวันนี้ก็พ่นไป วันที่สามชุมชนที่สามแล้วมีสี่สี่ชุมชน ก็
วันผมจำได้ว่าวันนั้นเห็นทางเทศบาลเสนอว่า รู้สึกว่าให้เขามาเอาทรายเนี่ยจะมีปัญหาไม่ค่อยได้มาใช่ไหม ท่านเอาทรายไปให้เลย ในพื้นที่ที่ตั้งเขาเลยใช่ปะ
ก็ต้องไป ถึงบ้านนะครับเพราะว่าประกาศเขาก็ไม่มาหรอกครับก็ต้องเอาไปให้
แล้วมาตรการเป็นไงมันได้ผลไหม
ก็หลังจาก
หมู่สองเขตอบตเขตเทศบาลเขตเทศบาลเพราะฉะนั้นสี่รายนี่อยู่ในเทศบาลหมดเลย
เมื่อสักครู่เรื่องไข้เลือดออกท่านผอได้นำเรียนไปแล้วนะครับ ทางมะเกลือเก่าได้เตรียม ทรายเบสนะครับ ไว้ก็ สองประมาณ สองพัน นะครับ สองพัน ซอง แล้วก็ พวกน้ำยาพ่นหมอกควันก็เตรียมไว้สองโหลนะครับ ตอนนี้ก็มีการซ่อมเครื่องพ่น หมอกควันเตรียมไว้นะครับ ถ้า มีเคสขึ้นมาไข้เลือดออกขึ้นมาก็จะ ดำเนินการได้ทันทีนะครับ โดยการ
ก็คือที่ของเราขึ้นก็คือขึ้นพร้อมกันช่วงประมาณ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ก็คือเคสที่ที่ขึ้นมาสามเคสรวดเลยก็คือเป็นเคส เด็กบ้านหลังเดียวกัน ซึ่งผู้ป่วยอ่ะก็คือป่วยช่วงวันเดียวกันทีนี้ก็คือกว่าเราจะพบเคสก็คือเป็นวันที่คือผู้ป่วยเริ่มป่วยไปแล้วทั้งสามเคส แล้วผู้ป่วยถึงมาที่โรงพยาบาลก็คือหลังจากเคสนั้นก็คือเข้าก็คือเข้าไปประชุมประชาคมกับชาวชาวบ้านก็คือเชิญ พี่หนุ่ยรองสาธารณสุขอำเภอเข้าไปประชาคมด้วยกันแล้วก็ก็คือหลังจากนั้นก็คือในแถวๆนั้นก็คือให้ประสานกับพี่มนตรีที่เทศบาลนะคะเข้าไปพ่นหมอกควันให้แล้วก็ แล้วก็เอาทรายเข้าไปเข้าไปดูในบ้านผู้ป่วยก็คือหลังจากนั้นก็คือยังไม่ได้มีเคสในบริเวณนั้นขึ้นมาหลังจากที่คุยกันไปแล้วแล้วก็ให้อสมเฝ้าสำรวจลูกน้ำยุงลายไปอีกสองเดือนก็คือส่งทุกสัปดาห์แต่ก็ยังพบว่ามีลูกน้ำยุงลายอยู่ ค่ะแล้วก็ที่เคสล่าสุดเลยของหมู่แปดก็คือเป็น ต่างด้าวอะค่ะก็คือต่างต่างด้าวตอนนี้ก็คือเข้าไปในโรงงานแล้วแล้วก็ประสานกับทางโรงงานก็คือให้ให้ทำให้ความรู้เป็นภาษาพม่า เพราะว่าเขาเขาไม่เข้าใจเราก็เลยเข้าไปคุยกับ หัวหน้าที่นู่นที่ในโรงงานก็คือให้ทำ แปลเป็นภาษาพม่าแล้วก็เข้าไปดูในพื้นที่แล้วก็เอาทรายไปลงให้ทุกตึกที่เป็นบ้านพักอะค่ะตอนนี้ก็ยังไม่มีเพิ่มขึ้น ค่ะ
ในแปดรายนี่เป็นพื้นที่ซ้ำพื้นที่ปีที่ปีที่แล้วด้วยไหมห้าหก
ก็คือจริงๆฝั่งสามรายที่เป็นเด็กอะค่ะก็คือเป็น ต่อเนื่องมาจากปลายปีใช่แต่ตอนนี้ก็คือหยุดหยุดแล้วยังไม่มีแต่ก็คือเฝ้าระวังไปอีกก็คือยังไม่ครบยี่สิบแปดวันนะคะ
ครับ ทางเทศบาลครับตามกันด้วยเนาะ โอเคครับปีปีนี้กับปีที่แล้วนี่หนังเหมือนเดิมเลยนะ เพราะว่ามาถึงเวลานี้เท่าเหมือนเดิมเลยนะเนี่ยเหมือนฉายหนังซ้ำเลยนะ
แต่ แต่พื้นที่ก็เปลี่ยนครับ
พื้นที่เปลี่ยนเนาะ
ครับ อ่า ของปีที่แล้วนี่จะอยู่ในเขตแถวตลาดครับ
โอ เคครับ เอ่อทางทีมผู้บริหารตื่นตัวไหมครับ
เต็มที่ครับ
เต็มที่เนาะ
ครับ
วันนั้นก็เจอท่านนายกนครแล้ววันเจอสองครั้งแล้วนะก็ครบเต็มที่ ก็ให้กำลังใจนะครับเราประสานกันใกล้ชิดขึ้นเนาะตอนนี้ก็แปดรายก็ ก็ถือว่าสตาร์ทเท่าเดิมนะไม่ไม่มากไม่น้อย
ก็ ก็มีความคืบหน้าของชาวบ้านนะครับว่า ไปพ่นบ่อย ก็ครั้งที่สองครั้งที่สามนี่คือไม่อยากให้พ่นแล้วครับ
ครับ
ก็เช็ดทำความสะอาดบ้านลำบากอะไรเงี้ยครับ
ครับ อันนี้ฝากทางทางจังหวัดนี่นะครับประสบการณ์นี้เกิดขึ้นที่สูงเนินแล้วนะครับก็คือ ตอนนี้เราขยันมากพ่นทีแต่ว่าชาวบ้านเริ่มบ่นเนาะ ชาวบ้านจะบ่นบ่นเรื่องการไปพ่นไม่ใช่ว่าบ่นไม่ไปพ่นนะบ่น
ต้องให้มีมีเอ่อเดสเคสหนึ่งครับ
เออโอปีที่แล้วก็ตายไปแล้วคนนึง
อ่าเมื่อเก่าปีที่แล้วมีกี่ราย เออหกสิบรายถ้าสิบแปดรายเนาะมันขึ้นแบบปุ๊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 บเนาะแล้วก็เป็นเจนสอง ใช่ไหมแล้วก็เป็นเหตุการณ์ใหม่ก็ยังมีเจนสองซ้ำขึ้นมาอีกใช่ไหมเออ เพราะเราไม่ทำจริงถูกต้องไหม เออ
ระยะวงจรชีวิตของมันอ่ะเจ็ดวันนะครับ จากไข่มาเป็นตัวแก่เนี่ยใช่ไหม อ่าการการการหมุนเวียนของมันเหมือนที่เราทำลายไข่ทุกเจ็ดวัน นะครับ
เอ้ยแกแกคอยเก็บข้อมูลนะแต่คนตัดสินว่าหายหรือไม่หายเอาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
คือคือคือเราจะทำลายมันทุกเจ็ดวันเหมือนที่ทำลายไอ้ ไอ้ลูกน้ำยุงลายทุกบ่ายวันศุกร์นะครับฉะนั้นอ่าพอเราทำปั๊บก็ภายในเจ็ดวัน ไอ้ศูนย์สามเจ็ดเนาะแต่ว่าการฆ่าจริงๆเนี่ยในช่วงสามเนี่ยก็คือมันจะมีตัวที่ออกจากไอ้น้ำขึ้นมาใหม่แล้วก็มาเป็นยุงมากัดเนี่ยเราก็ ทำลายวงจรมาให้ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้เพื่อลดปริมาณของมันลงนะครับ
เสร็จยัง
ก็น่าจะประมาณนี้แหละครับ
เสร็จยังเสร็จแล้วใช่ไหมยังไม่ให้อ่ะ
ครับครับ
อีกแล้วใช่ไหมคะเราก็จะมีเชื้ออยู่ในตัวแต่ระยะฟักตัวของเชื้อมันจะอยู่ที่แปดวัน
อืม
งั้นแล้วถ้าเรากำจัดศูนย์สามเจ็ดก็คือกำจัดยุงก่อนที่เชื้อมันที่ยุงจะฟักตัวของเชื้อแล้วนำเชื้อไปแพร่ได้นะคะ
ต้องไหมคะ ยังเหลือ ทำไมถึงสาม ไม่ไม่ ศูนย์สามเอาไหนใครใครยังไม่เข้าใจคำว่าศูนย์สามเจ็ดคืออะไร เอาศูนย์สามเจ็ดคืออะไร เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนถามก่อน
คือพ่นพ่นวันแรกนะคะแล้วก็อีกสามวันไปพ่นซ้ำอีกและอีกเจ็ดวันพ่นซ้ำอีก
ศูนย์อ่า อ่า อ่า อ่าพ่นทำไม
เอ่อถ้าสามวัน
เอาศูนย์ก่อนศูนย์ก่อนอ่าศูนย์
เอาศูนย์ก่อนศูนย์วันแรกนี่คือกำจัดให้เร็วที่สุดภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงอย่างที่เราว่ากำจัดยุงลายค่ะกำจัดยุงลายที่เอ่อตอนนี้เด็กคือเด็กไข้ไปหาเราใช่ไหมคะแสดงว่าเด็กในโดนยุงกัดไปแล้วแหละแต่อาจจะประมาณสองหรือสามวันเราไม่รู้แต่ว่าก็ยาแรกคือต้องรีบกำจัด
กำจัดใครกำจัด กำจัด อ่า
ยุงที่ไปกัดเด็กนี้ให้ได้ก่อนใช่ไหมคะสามวันแรก
อืม อืม
ทีนี้อีก
สามเจ็ด
ไอ้ศูนย์วันแรกพอสามวันต่อมานะคะสามวันต่อมานี่ เอ่อยุงมันอาจจะ เอ่อไปกัดเด็กอีกแล้วหรือเปล่า <laughs> ใช่ครับส่วน
เราแจกเต็มถังนะเราไปแจกครึ่งถัง
ขอห้าสองกัน นี่อีกสามวันนี่ก็คือว่าก็คง ไม่บอกกัน อาจจะไปเด็กที่ ไปกัดแล้วก็ไป กัดเด็กคนอื่นแล้วหรือเปล่านะคะแล้วก็เลยต้องกำจัดซ้ำอีกในสามวัน แล้วก็ซ้ำอีกเจ็ดวัน
อืม
ก็แค่นี้แหละค่ะเพราะว่า
อ่ะ
การพ่นที่ศูนย์วันเนี่ยคือพ่นตัวยุงที่มีเชื้อก่อน คือตัวที่มีเชื้อเนี่ยไปกัดเด็กเนี่ยแล้วเด็กเป็นไข้คือตัวนั้นอ่ะเราต้องฆ่าก่อนโดยพ่นที่เวลาศูนย์วัน ส่วนวันที่สามเนี่ย <laughs> ก็คือพ่นตัวที่กำลังจะจะออกจากไข่นะครับในช่วงที่ไข่ที่ออกก่อนศูนย์
อืม เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน ยุง ยุงออกยุงออกจากไข่แล้วเป็นตัวเลยเนี่ย
ไม่ครับถือว่าพ่นในยุคที่ระยะตัวโม่ง
ฮะ เอาเอาเอาไปพูดต่อพูดต่อ
ก็คือหมายศูนย์คือค่ายยุงที่มีเชื้อแต่ว่าสามในพ่นพ่นตัวที่กำลังจะออกจากตัวโม่งคือระยะสามวันที่มันจะออกจากโม่งเป็นตัวยุงบินส่วนเจ็ดวันเนี่ยคือพ่นตัวที่มีไข่ไข่ตอนที่ไอตัวที่มันมีเชื้อครับไป ไปไข่ไว้คือเจ็ดวันจะออกเป็นตัวพอดี
ยังไม่ให้ทั้งสองคน
ทำยังไงจะให้ควบคุมได้เร็วควบคุมได้ไวที่สุดนะครับ เอ่อเราก็ไป วางมาตรการว่าถ้าเกิดผู้ป่วยให้อสมแจ้งมาเลยว่าเป็นไข้เราก็จะไปสอบตั้งแต่ว่ามีอาการเป็นไข้ก่อนว่าถ้ามีไข้ให้แจ้งมาเลยเราก็จะลงไปสอบสวน ครั้งแรกอาจจะแจกสเปรย์กระป๋องโดยขอกองทุนนะครับแจกสเปรย์กระป๋องแล้วก็น้ำยาโดยไม่ต้องรอผลวินิจฉัยจากทางทางทางโรงพยาบาลนะครับอาจจะเป็นไข้หวัดที่แจกเลยนะครับเป็นโปรโมชั่นแจกเลย หลังจากนั้น ก็มีแรงจูงใจให้อสมรณรงค์อย่างต่อเนื่องนะครับผมก็จัดสรรว่าให้อสมเนี่ยลงไปควบคุมลูกน้ำยุงลายอย่างต่อเนื่องโดยการใช้อะไรก็แล้วแต่ทุกกลวิธีนะครับอย่างต่อเนื่อง แล้วผมก็ลงไปสุ่มด้วยสุ่มซ้ำอสมอีกทีหนึ่งโดยว่าอย่างที่อย่างที่บอกครั้งแรกนะครับว่าอสมคิดว่าตัวเองทำถูกพอไปเอาเข้าจริงอสมทำไม่ถูกครับดูคิดว่าไปดูลูกน้ำยุงลายในองค์องค์ใหญ่ๆเนี่ยเราก็ไปตามดูจริงๆว่ามันไม่ใช่ก็ไปดูให้มันละเอียดมากขึ้นว่าต้องดูตามกะโหลกกะลาอะไรพวกนี้ความความให้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ
คือเราเปิดเผยว่ามันเป็นความจริงที่เราจะต้อง รู้ว่าเวลาเราให้ใครทำอะไรเราก็ต้องตามดูด้วย ไม่ใช่เป็นการควบคุมแต่ว่าไปพาเขาทำมันถึงจะได้ผลนะคะ แล้วก็ส่วนปัญหาทำจริงอยู่ในเรื่องของอบตที่พ่น แต่ว่าเราเจอปัญหาคือเครื่องพ่นเสีย นะคะ แล้วก็เกิดเคสติดๆกันหลายเคสทั้งฝั่งของมะเกลือเก่าฝั่งของตัด เครื่องพ่นนะคะ ก็ ต้องไปหาจากต่างอำเภอเนาะหัวหน้าเนาะหนูก็บอกหัวหน้าว่าหนูขอยืมจากเอ่อ มะเกลือใหม่อ่ามะเกลือใหม่ก็พ่นของตัวเองหนูก็วิ่งมาขอที่สูงเนิน <laughs> ซึ่งเราก็ทำเต็มที่อะค่ะพี่ผิงนะคะ แต่ว่าไอ้ตัวตนที่แท้จริงก็คือเรื่องนี้แหละที่สำคัญนะคะขอบคุณค่ะ
อ่าโอเค
สอง
อยู่อนามัยไหนคะอนามัยไหน โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะลงไปแล้วพี่จะไปถามอสมจะถามว่าทำไมถึงต้องขัดไข่ยุงอ่าพี่จะถามอสมในพื้นที่ของอำเภอสูงเนินเพราะว่าเขาเน้นเรื่องห้าปอและหนึ่งขอคือการขัดไข่
ช่วงนี้ ก็ได้จัดเตรียมวัคซีน วัคซีนหมาแมวไว้ด้วยนะคะ ช่วงนี้
มีเพียงพอไหมครับ
ปีที่แล้วนี่ได้รับรายงานมาว่าไม่เพียงไม่ไม่พอนะคะก็เลยจัดจัดเตรียมเพิ่มให้ปีนี้ค่ะ
ครับ ครับ ก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับของบุงขี้เหล็กก็ ท่านมีอ่าท่านเสรีจะเสริมหน่อยครับ คือประชุม war room นี่อยากให้ได้ได้พูดกันเยอะๆนะครับ
ครับก็ในส่วนของรพสตบุงขี้เหล็กร่วมกับอบตนะครับ ตอนนี้เรื่องของทรายเบสเรื่องของสารเคมีแล้วก็หนังสือประสานไปทางอบตเนี่ยถึงเรียบร้อยแล้วเราก็จะเริ่มดำเนินการ แต่วันนี้ได้ทราบข่าวว่ามีเคสเคสหนึ่งที่ส่งไปเมื่อวานนี้น่าจะ อาร์ โอ ดี เอส เอส นะครับ
ครับ
วันนี้คุณหมอพรสุวรรณคงต้องประสานหมู่สิบเอ็ดบ้านโคกมะกอกคงลงดูวันพรุ่งนี้เลยเราไม่เราไม่รอยืนยันจากโรงพยาบาลว่าใช่หรือไม่ใช่นะครับพอดีเราฟังจากญาติ อ่าคราวนี้ วันศุกร์นะครับวันศุกร์เนี่ยจะมีการประชุม ประชุมทีม เอ อาร์ ที ของ ตำบลนะครับก็ขอเรียนเชิญท่านสาธารณสุขอำเภอท่าว่างนะครับเพราะว่าได้เชิญทางปศุสัตว์ไปร่วมด้วยนะครับแล้วก็จะมีทั้งทีมฉีดยาสุนัขแล้วก็ทีมพ่นหมอกควันของอบต.บุงขี้เหล็กซึ่งเราประสานเอาไว้ส่วนกระบวนการควบคุมโรคในชุมชนเนี่ยเราแจกทรายไปแล้วเพียงพอนะครับแล้วก็ของอบต.เองก็ไปกองอยู่ที่รพสต.พร้อมที่จะสนับสนุนต่อแล้วก็ในช่วงของการรณรงค์ตอนนี้ก็คิดว่าหลังจากวันศุกร์เนี่ย ถ้าถ้าเคสฉุกเฉินอยู่ที่หมู่สิบเอ็ดเราจะลงก่อนแต่หมู่อื่นนี่ก็คงจะเป็นอาทิตย์หน้าทั้งอาทิตย์เราจะลงทั้งทั้งตำบลนะครับเป็นการควบคุมพร้อมใส่ทรายก่อนวันศุกร์นี่ทรายไปนะครับแล้วก็ อาทิตย์หน้านี่ลงลงพ่นหมอกควันแล้วก็ในช่วงของการปิดเทอมเนี่ยประสานกับทางโรงเรียนนะครับให้ทำการคว่ำภาชนะอะไรต่างๆที่อยู่ในห้องน้ำให้เรียบร้อยนะครับแล้วก่อนเปิดเทอมเราก็จะพ่นหมอกควันอีกครั้งเป็นกำหนดการคร่าวๆของบุงขี้เหล็กครับ
ครับ ก็มี
จัดอบรมทีม เอส อาร์ ที นะครับ
อ๋อตรงกันพอดี
ครับพอดี คิดว่าจะไม่เกิดแล้วแหละ ว่าจะจัดทีมนี้ก่อนพอดีมันเกิดก่อนก็เลย จำเป็นนะครับมันมันเกิดแล้วก็ได้ควบคุมไปแล้ว ตาม ควบคุมก็คือตามที่ เป็น step นั่นแหละครับ
อืม
คือเกิดรายหนึ่งเมื่อวันที่สี่
ครับ
รายนี้เป็นคนอายุสาม สามสิบแปดปีแล้วครับ ก็ ตามที่ไปสอบสวนนะครับก็มี แกไม่เคยไปไหนหรอกเพราะว่าแกเป็นคนที่ทำสวนดอกไม้ แล้วสวนดอกไม้นี่ก็มีบ้านหลังเดียวอยู่อยู่กลางทุ่งนะครับ ทีนี้พอไปดู แกบอกว่า แกไม่ได้ไปไหนเลยตั้งประมาณเป็นเดือนนะครับอยู่แต่กับบ้านอย่างเดียว ทีนี้บังเอิญมีลูกแกลูกแกสองคนไปเรียนอยู่ที่สีคิ้วนะครับ ลูกสองคนไปเรียนสีคิ้วเนี่ย ครูโรงเรียนสีคิ้วเป็นไข้เลือดออก ทีนี้ครูเป็นเป็นไข้เลือดออกนี่ก็เป็นเป็นครูประจำชั้นของเด็กคนนั้นนะครับ ก็เลยไปดูแล้ว ตามที่บอกว่าพ่อก็ไม่ได้ไปไหนแม่ก็ไม่ได้ไปไหนอยู่แต่สวนอย่างเดียว ไม่รู้ว่าอาจจะติดจากลูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็ที่ว่าเป็น ที่ว่า ครูเป็นไข้เลือดออกอยู่ที่โรงเรียนสีคิ้วเนี่ย นะครับลูกก็เป็นลูกก็เป็นนักเรียนอยู่สองคนทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับ
อบตหนองตะไคร้นะคะ ตอนนี้ก็ซื้อทรายแล้วก็ยา เคมีอะค่ะ แล้วก็ซื้อเรียบร้อยแล้ว
มีอักษรอะไรเหมือนที่วิทยากรบอกไหม
ต้องไปตรวจสอบค่ะพอดีว่า
ตรวจสอบดู
ค่ะค่ะ
โอเค
ก็ซื้อแล้วแล้วก็พ่นพ่นหมอกควันไปแล้วรอบหนึ่งค่ะ ก่อนที่เพราะว่าช่วงนั้นรู้สึกยุงจะเยอะ
ครับ
นายกท่านนายกก็เลยให้พ่นไปก่อน แล้วก็ ก็คือมีมาตรการก็คือนายกท่านให้อสมแต่ละบ้านนะคะ ถ้ามีผู้ป่วยก็ให้โทรแจ้งอบตได้เลยอบตจะออกพ่นทันทีค่ะ
ครับ
ค่ะศูนย์สามเจ็ดก็ทำได้ค่ะ
อันนี้ก็ ทำได้เนาะ
ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็คุยกันอยู่ว่าเดี๋ยวจะซื้อผ้าผ้ามุ้งเขียวอะค่ะ
ครับ อันนี้ดีมากเลยนะครับมุ้งเขียวเนี่ยอำเภอเราทำไม่สำเร็จนะครับ เนื่องจากว่ามาตรการเราอาจจะยังไม่เข้มข้นพอเนาะ แต่ว่าเป็นเป็นการประหยัดแล้วก็ ทุกแห่งที่ทำ มีมะเกลือเก่าแล้วมะเกลือใหม่แล้ว ท้องถิ่นทางไหนไหมครับที่ยังไม่ได้คุยนะครับเพราะท้องถิ่นถือว่าเป็นแขกสำคัญนะครับแต่ส่วนส่วนทางเราเองเราคุยกันต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับ น้องสองคน
กรณีที่เจอปุ๊บแล้วเราได้รับการประสานมาจากอนามัยนะคะอบตก็จะลง ลงพ่นทันทีนะคะตามที่ทราบกันค่ะแล้วสำหรับปีนี้เราจะซื้อทรายแล้วน้ำยาแล้วค่ะ
มีเครื่องพ่นกี่เครื่องครับ
สองค่ะ
สองเนาะ
ค่ะ
ฝากบอกให้อาจารย์ชาติด้วยว่า ต้นปีเหมือนกันเนาะ รายแรกในบ้านไหน เห็นว่ามีผู้ป่วยแล้วรายนึง
กุดหิน
กุดหินโอ้
กุดหิน
ซ้ำเดิมเลยเหรอเนี่ย
ล่าสุดเป็นหมอ
ครับครับ แต่มีความพร้อมอยู่เนาะ งั้นก็ประสานกับเอ่อเนี่ยเห็นไหม ทาง เอ่อเจ้าที่ไปซะละ อีกคนหนึ่งครับ เดี๋ยวน้องชื่ออะไรนะครับน้องชื่อ บอกชื่อไว้หน่อยทีมโคราชไม่รู้จัก
ชื่อบุญเรืองตัวเชนนะคะเป็นหัวหน้าสำนักงานปลัดอบต
ครับเป็นท่านหัวหน้าสำนักงานปลัดนะครับมาเองขอบคุณมาก
ที่รับผิดชอบงานค่ะมีน้องติด ภารกิจประชุมอยู่
ก็ฝากเรียนท่านนายกด้วยเนาะน้องอีกอีกท่านหนึ่ง มะเขือใหม่ฟังเสียงท่านหน่อยครับแทนนายกสมพงษ์
ใช่ ก็คือตอนนี้ก็คือที่อย่างที่หมอบอกไปว่าตอนนี้มีประชุมไอ้หน่วยเคลื่อนที่เร็วอะค่ะก็เลยพี่เขาที่รับผิดชอบคือมาไม่ได้ทางปลัดก็คือให้หนูมามาแทนนะคะค่ะ ไอ้ไอ้พวกจัดซื้ออะไรนี่ก็คือ ทางทางอบตคือกำลังดำเนินการจัดซื้อค่ะ
ครับ
ก็พอดีท่านฝากอยู่สามเรื่องท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคคือไข้เลือดออกอันดับหนึ่งที่ท่านฝากไว้ก็คือเขาจะให้มีการทำหมู่บ้านปลอดลูกน้ำยุงลาย
ครับ
เพราะว่าของเหมือนของที่นู่นเขาจะมีการทำได้ค่ะ เขามีการเหมือนไปเฝ้าหาหาแม้กระทั่งไข่ของยุงลายได้เลยนะคะไข่ได้เลยแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ไปเฝ้าเฝ้าให้อสมน่ะไปเหมือนไปคุมอสมกลับบ้านประมาณเที่ยงคืนพูดอย่างนี้นะคะ
ครับ
อันที่สองก็คือเด็กจมน้ำที่เขาฝากไว้แล้วก็อันที่สามก็เรื่องช่วงสงกรานต์นี่คือเมาไม่ขับ ก็คือเขาเหมือนให้อสมน่ะ ท่านบอกว่าให้อสมน่ะถ้ามีคนในในหมู่บ้านน่ะขี่มอเตอร์ไซค์มาเล่นสงกรานต์อะไรให้ดมดมปากก็ถ้าเมาก็บอกให้กลับบ้านไปนอนซะอะไรเงี้ยวัยรุ่นอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างเรื่องของไข้เลือดออกของเรานะคะอย่างของทีมโรงพยาบาลของเราก็จะเป็นสามารถเป็นทีมเสริมของของเทศบาลกับอบตได้นะคะในกรณีที่เครื่องมีปัญหาเพราะของที่โรงพยาบาลจะมีประมาณสามเครื่อง เครื่องพ่นหมอกควันมีสามเครื่อง
คุณมนตรีโรงพยาบาลมีสามเครื่อง
ใช่ครับ
ยืมกันไปยืมกันมานะ
ก็คือสามารถเสริมได้แต่ของเราเนี่ยทีมทีมเทศบาลจะค่อนข้างเร็ว เร็วในการที่พ่นนะคะ แต่อบตค่อนข้างมีปัญหาคือสามเจ็ดอาจจะไม่ไม่ได้ตาม
ครับ
ตามนั้น
เช่นทำกิจกรรมเนี่ยถ้าเป็นทีมอสมกับทีมชาวบ้านทีมท้องถิ่นทำ ทีมประเมินก็น่าจะเป็น เจ้าหน้าที่สาธารณสุขระดับตำบลรพสต หมอที่รับผิดชอบหมู่บ้านแล้วก็อีกทีมหนึ่งลงไปประเมินซ้ำก็ทีมทีมระดับอำเภอจะได้รู้ว่าจะได้เห็นว่าตกลงมันมีโอกาสพัฒนาตรงไหนบ้างอันนี้ก็คือ ไม่ใช่ว่าเป็นการจับผิดหรือว่าตำหนิอะไรกัน เนื่องจากว่าบางทีเราเราก็ตั้งใจทำแต่ทำจนเหนื่อยแต่ว่าเอ๊ะมันมีมันมีปล่องขาดอยู่เนาะคนที่มาประเมินจะเห็นปล่องขาดว่ามันขาดตรงไหนจะได้ไปปรับตรงนั้นได้เพราะฉะนั้น อยากให้เห็นแบบนี้อยากให้มีแบบนี้แล้วก็ทำทุกกิจกรรมที่เราทำเรื่องไข้เลือดออกเนี่ยลงไปดูนะครับแล้วก็วันที่หนึ่งไม่พ่นวันที่สองไม่พ่นวันที่สามถึงพ่น แล้วก็วันที่สี่ห้าหกไม่พ่นพ่นวันที่เจ็ดมันมีผลยังไงครับยุงลายตัวเต็มไว้ถ้าเราพ่นวันนี้ถ้าจัดการได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันยังมีเหลืออยู่ที่แม่ใหญ่พินบอกเนาะ วันที่ศูนย์เนี่ยตายแล้วนะครับถ้าตายร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ยิ่งดีมันอาจตายไม่หมดก็ยังหลงเหลืออยู่ไม่เป็นไรนะครับพ่นวันที่สามเราต้องการกำจัดไอ้ตัวโมที่มันฟักออกเป็นตัว ภายใน หนึ่งถึงสอง วันมันจะฟักออกเป็นตัว วันที่สามก็พอดีบวกลบหนึ่ง นะครับแล้วก็วันที่เจ็ดไอ้ตัวที่เป็นลูกน้ำมันก็ฟักออกเป็นตัว พอดีเพราะฉะนั้นมันมีที่มานะครับศูนย์สามเจ็ดเนี่ยเราต่อสู้กันมาประมาณ สองถึงสาม ปี เคยถูกถามในที่ประชุมว่าคุณปัญญาเอามาจากไหน นะครับผมก็เลยบอกเอาวงจรชีวิตของยุงมาให้ดูตรงนี้แหละ ถามว่าที่อื่นเขาทำเหมือนเราไหมเขาทำไม่เหมือนเราครับเขาทำศูนย์กับเจ็ด เพราะฉะนั้นตรงนี้มันมีประสบการณ์มีที่มาอยู่เอาใช้ที่ในโซนโซนหกส
วัน เพราะว่า index case ที่เราเจอเนี่ยก่อนหน้านี้อาจจะมีมาเป็นสิบ สิบเคสแล้วก็ได้นะคะ index case ของเราอาจจะเป็นเคสที่สิบเอ็ดก็ได้ ถ้าเราสอบสวนได้แล้วเราลงไปจัดการลูกน้ำแล้วก็ยุงลายตัวแก่สิบเคสที่เราที่ที่ไม่ได้ถูก diag อะค่ะ นะคะ มันก็จะจัดการได้ราบเรียบ ก็ฝากไว้อย่างนี้ละค่ะ
ครับ
เออปีนี้บอกว่าอำเภอจะส่งรายงานประกวดเอ่อการสอบสวนใช่ไหมคะ รายงานการสอบสวนยังไงก็ส่งไปให้จังหวัด
ในเฉพาะเฉพาะในพื้นที่
อ๋อส่งไปให้จังหวัดอ่านด้วยนะคะ
อ๋อครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ก็โรคนะครับสิบแปดรายเนี่ย ถามท่านผู้ช่วยแล้วว่าได้ได้รับรายงานสอบสวนโรคน้อยมากนะครับ เพราะฉะนั้นท่านผู้ช่วยเคยเชิญ ชมรมวิชาการสาธารณสุขและก็เจ้าที่เรานะครับมาแนะนำเรื่องการเขียนรายงานการสอบสวนที่เราฟังมาทั้งหมดเนี่ยถ้าเผื่อว่าการสอบสวนเราดีเราก็สามารถที่จะ คำหาต้นตอถูกแล้วก็ใช้ทรัพยากรคุ้มค่าแล้วก็จัดการได้มีประสิทธิภาพด้วยนะครับอีกส่วนหนึ่งเมื่อประชุมประจำเดือนเนี่ยได้ โชว์ภาพนี้ให้เห็นแล้วแต่คาดว่าคนเซ็นนี่คงลืมไปแล้ว เหลือแต่พวกเราเหลือแต่พวกเราคือคนทำงานคนเซ็นเนี่ยท่านนายกทั้งหลายทั้งเทศบาลทั้งอบตมาเซ็นชื่อกับผมไปทุกคนนะครับเนี่ย นะครับ นายกเทศบาลด้วยนายกอบตด้วยแล้วก็ท่านนายอำเภอนิรันดร์ท่านย้ายไปอยู่ เอ่ออำเภอเมืองแล้วนะครับนี่คือการเตรียมการต้อนรับ ก็ท่านนายอำเภอใหม่นี่ก็ท่านก็เข้มแข็งนะครับท่านเคยอยู่ขามเท
สำนักงานผมจะไม่ทราบหรอกครับว่าเคสแต่ละเคสเนี่ยเวลาแจ้งมาเนี่ยว่าในพื้นที่เขาเขามายังไปมายังไง อย่างน้อยๆก็ข้อมูลเบื้องต้นนะครับสอบสวนแล้วก็ส่งขึ้นมานะครับอันนี้ก็ก็อย่างที่เรียนแจ้งนะครับแล้วก็ช่วงนี้จะมีการประกวดนะครับ ที่แจ้งไปในที่ประชุมไปแล้วนะครับพื้นที่ไหนที่มีเคสก็ลองเขียนขึ้นมาดูได้นะครับผม ปรับปรุงแล้วก็เพิ่มเพิ่มได้นะครับตรงไหนขาดเหลือตรงไหนก็แนะนำเพิ่มเข้าไป ส่วนในเรื่องของการวิเคราะห์ต่างๆก็เราก็ได้เปิด ประชุมอบรมคุยกันไปแล้วนะครับรอบหนึ่งนะครับในเรื่องของการใช้โปรแกรมก็คิดว่าในพื้นที่น่าจะ ใช้ได้นะครับในเรื่องของการวิเคราะห์สถานการณ์ในในระดับตำบล นะครับก็อยากให้ อย่างที่พี่ผิน ยุงลายกลัวอะไรนะครับ กลัวคนทำจริงครับเนาะ ก็จริงๆนะครับ ครับขอบคุณครับฝากไว้แค่นี้แหละ